สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูในช่วงที่ดาวพระเกตุนะคะ ยกเข้าสู่ ราศีเมษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ เวลา สิบโมงสี่สิบหกนาทีจนถึง วันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ การพยากรณ์นะคะ หรือการทำนายนั้นจะทำนายในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ในช่วง ในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายเนี่ยก็จะมีอิทธิพลอย่างไรนะคะ ต่อชาวราศีธนูบ้างนะคะ ก็ลองเข้ามาเช็คดวง กันได้นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นคุณจะมีเขาเรียกมีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้หรือได้บุกเบิกริเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ กิจกรรม ในเรื่องของการทำงานหรือกิจกรรมในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆ มันมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนทิศทางนะคะ มีการเปลี่ยนรูปแบบในการทำงานแบบใหม่หรือว่าการใช้ชีวิตเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยคุณจะมีการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมี การพัฒนาอะไรบางอย่างให้กับตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะ โฟกัสในเรื่องของการศึกษามากขึ้น โฟกัสในเรื่องของการหาความรู้เข้ามาใส่ตน หรือโฟกัสในเรื่องของ ลาภยศชื่อเสียงเงินทองนะคะ ชาวราศีธนูเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า ดวงชะตามีโอกาส เขาเรียกดวงชะตาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ กิจกรรมใดๆก็ตามที่คุณได้กระทำไว้ในอดีตนะคะ มันมีโอกาสที่จะสัมฤทธิ์ผลในช่วงที่ทำนายนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะผลิดอกออกผลนะคะ คือมันเป็นช่วง ช่วงเหมาะเจาะนะ ในการที่ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณได้ดำเนินการไว้ในอดีต พอมาถึงปัจจุบันในช่วงที่ทำนายไปเนี่ย คุณจะมีชื่อเสียงในสังคมมากขึ้น มีชื่อเสียงในวง วงตระกูล หรือว่ามีชื่อเสียงกับวงตระกูล มีชื่อเสียงในสังคม หรือมีชื่อเสียงในสังคมการทำงานของคุณนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมิตรสหายต่างๆ จะคอยให้การสนับสนุน support คุณ หรืออุ้มชูคุณ หรือ เป็นที่พึ่ง หรือตัวคุณนั้นจะเป็นที่พึ่งให้กับญาติพี่น้องได้ให้กับเพื่อนฝูงได้นะคะ เป็นช่วงที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้น แล้วคุณก็จะได้มิตรสหายมากขึ้น ได้เพื่อนมากขึ้นนะคะ หรือมีการได้ ได้มิตรภาพจากต่างถิ่นแดนไกลด้วยเช่นกันนะคะ ดวงชะตายังบอกว่าชาวราศีธนูนั้นคุณมีโอกาสได้ศึกษาหาความรู้ ในสิ่งที่มันหลายหลายศาสตร์หลายแขนงนะคะ คือการศึกษาหาความรู้ตรงนี้ถ้าไม่เรียนในด้านของการเรียนศึกษาต่อกับทางมหาลัยก็มีโอกาสศึกษาในเรื่องของการใช้ชีวิต ศึกษา ในมุมของการดำเนินชีวิตนะคะ ก็ คือดวงชะตามีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ในหรือได้การศึกษาที่สูงขึ้น เช่นถ้าเรียนจบตรีต่อโตต่อโท เรียนจบโทต่อเอกนะคะ หรือถ้าท่านไม่ได้เรียนในสายการศึกษาเนี่ยก็จะแปลว่าคุณมีโอกาสได้ เรียนรู้ศาสตร์หลายๆแขนงหลากหลายอย่างนะคะ คือจะมีความเก่งมากขึ้นในการที่ดำเนินชีวิต มีความเก่งหรือแบบเชี่ยวชาญในการที่จะใช้ชีวิตให้อยู่รอดในปัจจุบันมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้ เรียกว่าคุณจะชำนาญหรือช่ำชองในการใช้ชีวิตปัจจุบัน เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณท่านมีโอกาสได้ศึกษาต่อในต่างแดน หรือว่ามีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ไปยัง ที่ไกลๆถิ่นนะคะ มีโอกาสได้เดินทางหรือมีช่องทางในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศด้วยเช่นกัน มีแผนมี มีเป้าหมายเรื่องของ คือในช่วงที่ทำนายเนี่ย คุณเตรียมตัวที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการต่างประเทศมีโอกาสสำเร็จเป็นไปตามที่ปรารถนานะคะ ดวงชะตายังบอกอีกว่า เงินเงินทองทองเรื่องเงินเรื่องทองนั้นช่วงนี้ก็จะมีรายจ่ายนะคะ รายจ่ายเงินทองค่อนข้างที่จะเยอะขึ้น นะคะ มีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ เงินทองเนี่ยนะคะชาวราศีธนูเป็นช่วงที่คุณคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองหรือ ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการเงินการทองจะได้เงินเข้ามาตามที่คุณประสงค์นะคะ คุณมีโอกาสหาเงินได้มากหาเงินเก่งหรือเงินเข้ามาไม่ขาดมือนะคะ แต่ต้องบอกว่า มันก็จะมีรายจ่ายเข้ามาไว้รอคุณ มีโอกาสที่จะมีเรื่องเสียนะคะ เสีย เสียเงินไปกับหลักทรัพย์ เสียเงินไปกับการสร้างบ้านซื้อรถ หรือมีเหตุ บางอย่างที่ต้อง จับจ่ายใช้สอยการเงินการทองออกไปนะคะ คือมันจะมีเหตุ หรือว่าถ้าท่านใดที่เกิดราศีธนูแล้วคุณมี มีเป้า เขาเรียกว่ามีแผนที่จะจ่ายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ เช่นมีการวางแผนว่าจะซื้อหลักทรัพย์หรือซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ให้เสียไปก็จะเป็นการแก้เคล็ดดวงไปโดยปริยายนะคะ แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยเรื่องเงินเนี่ย ข้อดีก็คือเป็นช่วงที่คุณไม่อด ไม่ไม่ขัดสนทางการเงินนะ หาเงินได้มาก หาเงินได้เก่ง แล้วก็ขยันทุ่มเทในการหาเงินหาทองมาก มีโอกาสมีรายได้เสริมรายได้พิเศษ แล้วก็มีช่องทางการทำมาหากินใหม่ๆเพิ่มขึ้น รู้จักช่องทางการทำเงินเข้ามามากขึ้น หรือมีคนรู้จักมีญาติพี่น้องมีเพื่อนฝูงแนะนำ ช่องทางการทำเงินให้กับคุณด้วย แต่รายจ่ายเนี่ยมันก็รอคุณอยู่ด้วย คือมันจะมีสิ่งมาริดรอนบั่นทอนทรัพย์ในเรื่องการเงินการทองออกไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน ถ้ามีแผนจับจ่ายที่เป็นประโยชน์ก็จ่ายไปเลยนะคะ ก็จะแก้เคล็ดดวงชะตาด้วยนะคะ ดวงชะตาช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเขาเรียกว่าเป็นที่ห้อมล้อมนะคะ ต่อเพื่อนฝูงนะคะ เพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือหรือว่าให้ คือสนใจคุณมากนะคะ ไปไหนมาไหนเนี่ยก็อาจจะพบปะสังสรรค์มากขึ้นนะคะ กับคนหมู่มากนะคะ หรือสังคมคุณเข้าสังคมมากขึ้น กิจกรรมทางการงานบางอย่างเนี่ยมันถ้าทำเป็นเป็นทีมเนี่ยก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะคะ การเงินการทองถือว่าไม่น่าห่วงนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องหาเงินได้มากหาเงินได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แค่คุณควบคุมในเรื่องของรายจ่าย หรือว่าบริหารจัดการในเรื่องของรายจ่าย รายรับให้มันให้มัน พอดีกับรายจ่ายมันก็จะดีนะคะ คือให้บริหารจัดการให้ดีแล้วกันนะ แต่แต่การเงินยังไงก็ไม่ขาดสนเรื่องเงิน ต้องหาเงินได้มากแล้วก็ต้องมีเงินเข้า แล้วก็มีโอกาสที่จะนำเงินไปลงทุนบางอย่าง เพื่อก่อผลกำไรทางการเงินเข้ามาด้วยนะคะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะริเริ่มกระทำบุกเบิกอะไรใหม่ๆแน่นอนสำหรับชาวราศีธนู คุณจะมีชื่อเสียงมีเกียรติในสังคมได้รับความ ยอมรับหรือมีคนสรรเสริญยกย่องเชิดชูคุณด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะที่จะเป็นผู้นำคนนะคะ เพราะว่าคุณจะมีภาวะเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีธนูนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ อย่าให้ใครหยิบยืมเงินนะ ในช่วงที่ทำนายเนี่ยมีโอกาสโดนโดนโกงเงินได้ ถูกโกงเงินนะคะ แม้เขาไม่อยากจะโกงเงินคุณ แต่ว่ามันจะมีเหตุให้เขา เช่นเขาอาจจะไม่มีให้คุณจริงๆอะไรเงี้ย คือ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงดังกล่าวก็มีโอกาสถูกโกงเงิน ถูกหลอกเรื่องเงินไม่ได้เงินคืน จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาในด้านของความรักนะคะ ก็คู่ครองคนรักเนี่ยสำหรับคนมีคู่คนรักให้การช่วยเหลือทางการเงิน คุณกับคู่โฟกัสวิธีการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่จะมีการวางแผนการบริหารจัดการทางการเงินมากขึ้น หรือคุณกับคู่มีเวลาคุยกันในเรื่องของการ หาช่องทางทำมาหาเงินร่วมกันนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วย ต่อมาคนโสด คนโสดเนี่ยต้องระวังนะ เพศตรงข้ามหรือใครก็ตามที่เข้ามาเนี่ย เขาเข้ามาเพื่อที่จะ หวัง ผลประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ได้เข้ามาเพราะว่าอยากที่จะคบหากับคุณจริงๆนะ คนโสดเนี่ยก็ทิศทางความรักยังไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องดูใจกันไปก่อนโฟกัสเรื่องอื่นจะดีที่สุดนะคะ